เชิญท่าน
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเสรีสมาชิกวุฒิสภาต้องขออนุญาตท่านประธาน เล็กน้อยครับแม้ว่า ผมจะตอบไปแล้วก็ตามแต่สมาชิกก็ได้อภิปรายเสนอในบางเรื่องนะครับขออนุญาต ตอบให้ชัดเจนสมบูรณ์นะครับ ส่วน ที่ท่านจเด็ดขออนุญาตเอ่ยนาม กรุณาให้ความเห็นว่าในประเด็นเรื่องอื่น มีอีกหลายเรื่องที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับ การ เลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมและปัญหาทางการเมือง ต้องกราบเรียนว่าในรายงานฉบับนี้ เป็นรายงานที่สืบ เนื่องมาจาก ทางท่านประธานอนุกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการที่ท่านวงสยามได้ไปศึกษา จากการเลือกตั้งซ่อมและการเลือกตั้งในท้องถิ่นบางแห่ง มานำเสนอเพราะนั้น ประเด็นปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ครอบคลุมทุกเรื่อง แต่ในเรื่องอื่นๆที่เป็นสาระสำคัญไม่ว่าจะสภาล่มนะครับหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองอื่นๆ เกี่ยวกับทางรัฐธรรมนูญ ปัญหาเหล่านี้ เรากำลังศึกษา อยู่ในบิ๊กล็อตที่ 5 ในเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างและเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ นะครับซึ่งจะต้องเอาประเด็นปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ มานำเสนอรวมถึง ระยะเวลา 8 ปีการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี หรือที่ท่านกิติศักดิ์เสนอ ว่าท้องถิ่นที่ดำรงตำแหน่ง 4 ปี 2 วาระ นะจะยกเลิกอะไรได้ไหมเพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ จะไปอยู่ในเล่มนั้น ซึ่งจะได้นำมารายงานต่อไป ส่วนที่ท่านสานิตนะครับได้ กรุณาพูดถึง ต้องกราบขออภัย นะครับ ให้เป็นที่ประจักษ์ ว่าสิ่งที่ผมได้กราบเรียนไปนั้นไม่ได้เจตนา ที่จะบอกว่าท่านสานิต ขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้น จับใครไม่ได้เลย ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ แต่เป็นการยกเปรียบเทียบให้เห็นได้ว่าในกระบวนการการหาพยานหลักฐาน มาแสดงให้ปรากฏเพื่อจะเอาผิดเอาโทษคนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั้น มันไม่สามารถจะเอาพยานหลักฐานมาแสดงได้ ก็เลยดำเนินคดีกับคนที่กระทำความผิดนั้นยาก นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในกระบวนการที่ท่านได้พูดถึงว่าในการที่จะไม่ได้พยานหลักฐานหรือได้พยานหลักฐานยากเนื่องจากการขอหมาย ที่จะไปค้นไปจับคนก็ตามเนี่ยนะครับเพียงแต่มีกฎหมายที่ออกมาภายหลัง ว่าจะต้องไปขออนุญาตศาลเนี่ยนะครับก็ต้องกราบเรียนว่ามันก็เป็นเช่นนั้นจริง นะครับเนื่องจากว่าในกระบวนการการออกหมายของเจ้าที่ตำรวจ แต่เดิมนั้นเนี่ยนะครับให้อำนาจ ยศระดับตั้งแต่พันตำรวจเอก หรือพันตำรวจโท ในบางตำแหน่ง สามารถจะออกหมายศาลทานโทษออกหมายค้นหรือหมายจับได้เอง นะครับเรื่องนี้ท่านประธานสุประชัย ก็เคยเป็นผู้พิพากษา นะครับท่านก็ได้ ปฏิบัติตามกฎหมายในขณะนั้น นะครับเนื่องจากว่าแต่เดิม การออกกฎหมายการออกหมายดังกล่าวนั้นเป็นหมายของตำรวจ แต่ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ไว้วางใจเพราะการออกหมายนั้นออกง่ายเกินไป ก็เลยไปยกให้ศาลเป็นคนออก นะครับมันก็เลยทำให้กระบวนการของการจะ หาพยานหลักฐานหรือ จับตัวคนกระทำความผิดมีกระบวนการขั้นตอนมากขึ้นก็เลยเป็นข้อยุ่งยากที่จะทำให้ได้พยานหลักฐาน มาดำเนินคดีกับคนที่กระทำความผิดนะครับก็เลย กราบเรียนเพื่อ เข้าใจตรงกันนะครับว่ากระบวนการที่เป็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เกิดจากกระบวนการทางกฎหมายส่วนหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ให้ศาลเป็นคนออกหมาย ก็มีหลักประการสำคัญก็คือเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ให้ถูกละเมิดหรือถูกการใช้อำนาจของรัฐ ไปในแนวทางที่เร่งรัดจับกุม ตรวจค้นดำเนินคดีโดยไร้สาเหตุหรือไม่มีสาเหตุเพียงพอ ก็เลยเอาไปให้ศาลเป็นคน มีอำนาจกระทำในส่วนนี้นะครับก็กราบเรียนเพื่อความเข้าใจ แล้วส่วนรายงานฉบับนี้นะครับก็ขออนุญาตท่านเจเด็ดว่าขอให้ผ่านที่ประชุมแห่งนี้ไป ส่วนประเด็นอื่นๆเราก็จะนำเสนอในฉบับต่อไปครับขอบคุณท่านประธานครับ